ตัวละคร 6 ดาวของมันก็ต้องมี skin สวยๆ ก็อยากได้ แต่ว่าไม่อยากเติมแพง แนะนำร้านนี้เลย ร้าน PowerPay เติมถูกกว่าเติมเอง ปลอดภัย เพราะร้านเปิดมาแล้วมากกว่า 4 ปี สามารถติดต่อสอบถามทางร้านได้เลย ขอบอกเลยว่าเสียงแอดมินน่ารักมาก กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะครับ วันนี้อยู่เกม punishing gray raven นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆครับมาสรุปกิจกรรม Echo Aria นะครับ หรือว่ากิจกรรมของน้องเซเลน่านั่นนะครับผมก็จะมาสรุปทุกอย่างเลยนะครับว่าควรต้องทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ฟาร์มอะไรบ้างนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ไปที่ตัวกิจกรรมของ Echo Aria กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ เราจะไล่ตั้งแต่ซ้ายนะครับไปขวาเลยนะครับ มาทางซ้ายก่อนนะครับ Gravel Echo นะครับ อันนี้เป็นต้องบอกว่าเป็นด่านหลักเลยนะครับ ที่เราจะฟาร์มทุกๆวันนะ อันนี้นะครับก็จะเป็นแบ่งเป็น chapter นะครับ แต่ละ chapter เนี่ยมันจะปลดล็อกตามวันนะที่กำหนดนะครับ อย่างตอนนี้ chapter 2ก็จะปลดล็อกอีก 1 วันนะ หลักการง่ายๆครับ เราก็ต้องลงด่าน 1 นะครับรัวๆเลยนะครับ ด่านทางซ้ายมือนะรัวๆเลยนะครับ ลงไปนะครับจัดการศัตรูนะครับ เราก็จะได้ตัวเศษ Surface Sample ตรงนี้มานะครับ เอามาในการแลกของในกิจกรรมของน้องเซเลน่านี่แหละนะ ส่วนใครที่แบบว่าแลกจนหนำใจแล้วนะครับ ก็มาลงด่านที่2นะครับ ด่านที่2เนี่ยตัว Surface Sample เนี่ยจะได้น้อยกว่านะ แต่ว่ามันก็จะมีโอกาสลุ้นได้ Memory 6 ดาวด้วยนะครับ ซึ่ง Memory 6 ดาวถ้าเกิดว่าเราลงครบ 8 ครั้งแล้วเรายังไม่ได้เนี่ย มันจะการันตี drop ให้เลยนะครับ ผมแนะนำว่าให้เล่นด่าน 1 อย่างเดียวเลยนะครับ ด่านที่2เนี่ยเล่นเพื่อผ่านเฉยๆเท่านั้นนะครับ แต่ละ chapter ก็จะมีเหมือนกันหมดทุกด่านเลยนะครับพอเราฟาร์มด่านนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยให้ไปที่ร้านค้าตรงนี้นะ เนี่ยครับ ก็จะมีของให้แลกนะครับ จะมีของสำคัญให้แลกนะ อันเนี้ยเป็นตัว Memory ครับของน้องเซเลน่านะครับ เซเลน่าเนี่ยเป็นตัว Transcendent นะครับ ฉะนั้น Memory เขาจะใช้เฉพาะมากๆเลยก็คือใช้แค่นี้ครับ 6 อันก็ครบแล้วนะครับ ที่เหลือก็จะเป็น Memory ทั่วไปนะ แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นของที่เอาไว้ให้กับน้องเซเลน่านะครับ เพิ่มความสนิทสนม อันนี้ให้ของวาชินะครับ เพิ่มความสนิทสนม แล้วก็อันนี้เป็นเศษของวันชินะครับ ยังไม่เปิดนะครับ อันนี้แลกครบก็ได้ตัวมาเลยนะครับ ตัวหนึ่งนะ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ เป็นของอัพสัตว์เลี้ยงทั้งหมดเลย อันนี้หลักสำคัญคือต้องแลกหน้านี้ให้หมดนะ แล้วก็หน้าขวานะครับทำ Memory ทำ Resonance ให้ครบเลยนะครับ ของเซเลน่านะ เอาละต่อนะครับ ถัดมาจะเป็นบาเบลนะครับของคอยทาวเวอร์นะครับ อันนี้จะเปิดวันที่ 25 เลยนะ ก็โหดมากๆนะครับ เดี๋ยวไว้หอคอยเปิดแล้ว เดี๋ยวผมจะรีวิวทีมผ่านให้ดูนะกันนะครับ ถัดมาจะเป็น Norman Revival Plan นะครับ อันนี้บอกเลยว่าเป็นกิจกรรมที่ยากเหมือนกันนะ คือเราจะต้องจัดทีมนะครับ ไปลุยด่านนะ เนี่ยครับ ด่านมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 มี 5 ด่านนะครับ EX4 ยากมากๆเลยนะครับ คือหลักการนะครับ เราต้องจัดทีมแล้วก็ไปลุยบอสนะครับ บอสจะอยู่หลังสุดนะ เราสามารถข้ามไปลุยบอสได้เลยนะครับ แต่ต้องบอกว่าบอสเก่งมากๆนะครับ บอสจะมี buff ทั้งหมดประมาณ 5 buff ด้วยกัน เราสามารถ ลบ buff บอสได้ 3 อันนะครับ จะเห็นว่า 3 อันนี้เห็นไหมเป็น buff ของบอสเนี่ย เราสามารถไปตีด่าน 3 อันนี้ครับ เพื่อทำให้ buff ของบอสหายไปได้นะครับ แต่ต้องบอกว่าบอสเนี่ยจะมี buff ที่แบบเพิ่มเลือดเรื่อยๆด้วยนะครับ คือมันค่อนข้างโกงนิดนึงนะครับ ก็ต้องจัดทีมโหดๆไปนะครับ ซึ่ง เราจะมี ตัวช่วยเหลือนิดหน่อยครับ เป็น power generating นะครับตรงนี้นะครับ อันนี้ power generating เนี่ย มันจะเป็นเหมือน buff ของเรานะ จะเพิ่มขึ้นทุกๆวันด้วยนะครับ แล้วก็เราสามารถเอาตัวละครของเรานะครับมาใส่นะครับ เพื่อเพิ่มตัว power station ตรงนี้ได้นะครับ เป็นเหมือนแบตเตอรี่อะนะ ถ้าเกิดว่าพลังโจมตีรวมนะครับ เพิ่ม ได้ 24,000 เนี่ย ก็จะได้ 200 เลยนะครับ ของผมเนี่ยได้แค่ 120 เพราะว่าพลังโจมตีได้แค่ 18,000 นะ แต่ว่าตอนนี้กิจกรรมมันผ่านไปเรื่อยๆ ก็จะได้วันละ 10 นะครับ ตอนนี้ก็ได้ไป 170 แล้ว ซึ่งเราสามารถเอาไอ้ตัว power generating เนี่ยมาใส่เข้าทีมได้นะครับ สมมุติว่า ผมจะลงด่านหนึ่งแล้วกันเนาะ เนี่ยครับ มันจะมี buff อยู่ข้างล่างตรงนี้ นะ buff ข้างล่างเนี่ยครับ จะเป็นตัว power generating เนี่ยครับ เราสามารถใส่ได้ ว่าจะเพิ่ม attack หรือจะเพิ่ม HP เนี่ยครับ แล้วก็การจัดทีมนะครับนิดนึง เราให้ดูตรงข้างบนด้วยนะครับ ว่ามัน buff ธาตุอะไรนะครับ ให้จัดทีมที่ เกี่ยวข้องกับธาตุนั้นๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลักการในการจัดทีมลุยด่านนะ ก็บอกว่ายากนิดนึงนะครับ ใครที่ไม่รีบร้อนให้รอได้ buff power generating นะครับ วันหลังๆก็ได้ นะ กิจกรรมนี้มีประมาณ 10 วันนะ ตอนนี้เหลือประมาณ 8 วันแล้วนะครับ แล้วก็ต้องบอกนิดนึงว่าถ้าผ่านด่านเรื่อยนะครับ มันจะเหมือนกับขุด mining อะครับ ขุดเหมืองอะมาเรื่อยๆ เนี่ยมันจะบอกอยู่ว่าวันหนึ่งจะขุดได้เท่าไหร่นะครับ ของผมเนี่ยขุดได้ 4,400 นะครับ มันก็จะขุดได้เรื่อยๆ แล้วก็ ต้องเอาไปแลกอันนี้ฮะ Booster Structural Part เนี่ยครับ แยนลีนี่คือตัวสัตว์เลี้ยงเรา นะครับ เก็บให้ได้ 50,000 ก็จบแล้วนะครับ กิจกรรมนี้ นะ ส่วนที่อันนี้ครับเป็น achievement นะครับ ก็ถ้าเคลียร์ครบก็ได้ครบตามนี้นะครับ เราลองไปอ่านเงื่อนไขดูแล้วกันนะ เอาละจบตรงนี้ไปแล้ว ต่อมาเป็น Restraint Simulation อันนี้ยังไม่มานะครับ เดี๋ยวมาเดี๋ยวผมแจ้งทีหนึ่ง ที่เหลือจะเป็นในส่วนของเนื้อเรื่องแล้วนะครับ Extra Story อันนี้ก็ด่านสุดท้ายจะลุยกับบอสนะครับ เราจะได้เล่นวันชีด้วยนะครับ ส่วนอันนี้เป็นเนื้อเรื่องของเซเลน่านะครับ ก็เศร้ามากเลยนะ แล้วก็ที่เหลือจะเป็น New Interlude ครับ เป็นส่วนใหญ่เป็นเนื้อเรื่องหมดเลยนะครับอันนี้เป็น Hidden Story อันนี้ Interlude ก็เป็น ตัวเนื้อเรื่องเหมือนกัน อันล่างสุดจะเป็นตัวสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงก็ต้องแลกของในร้านค้าเมื่อกี้ก่อนนะ แล้วก็มาเพิ่มตรงนี้นะครับทั้งหมด นะ โอเค ก็อันนี้เป็นภาพรวมของ Event Echo Aria นะครับ ที่เหลือเดี๋ยวเราจะพูดเกี่ยวกับ ของที่มีในอีเวนต์นี้นะครับ อย่างเช่นร้านค้ากับตัวละครนะ มาเริ่มมาที่การสุ่มกาชาก่อนแล้วกันเนาะ อีเวนต์นี้นะครับก็จะมีกาชานะครับ เป็นตัวน้องเซเลน่านะครับ Transcendence นะครับ น้องเซเลน่าเนี่ยจะเป็นตัว Transcendence ก็คือ 10 roll นะครับ ก็สามารถได้น้องเข้ามาแล้วนะครับ เนี่ยได้ S rank ทุกๆ10 roll เลยนะครับ ใครจะทำน้องเป็น SS ก็ กดหาได้เลย นะครับ rate pick up เนี่ย 100% เลยนะครับ ส่วนใครที่อยากเก็บตัวละครเก่าๆก็เลือกได้นะครับ rate pick up อยู่ที่ 80% นะ แล้วก็มีในส่วนของอาวุธนะครับ นี่ครับเป็นอาวุธของน้องเซเลน่าครับอันนี้ นะก็ 30 roll เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า rate pick up 80% นะ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับตรงนี้นะ ซึ่งในตู้ของน้องเซเลน่าเนี่ย ถ้าหลุด rate นะครับ จะเป็น อาวุธของนานามินะครับ แล้วก็ลูเซียอัลฟานะครับ อันนี้ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ว่าจะเปิดหรือเปล่านะครับ อาวุธ 5 ดาวสามารถแลกได้นะครับ ถ้าเกิดเราลง co-op นะ ก็ประมาณนี้ส่วนตัวละครอื่นๆก็ตามนี้เลยนะครับ เนี่ยตอนนี้มี rate pick up ของโรเซต้าครับกับนานามิแต่ว่า 70% เท่านั้นนะ จะไม่ 100% เหมือนตอนที่อีเวนต์ของเขามานะครับ เอาล่ะต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ การเติมเงินแล้วนะครับ การเติมเงิน ก็จะมี skin นะครับของโรเซต้านะครับ เนี่ยครับ668 Rainbow Card นะ แล้วก็จะมีอาวุธด้วยนะครับ 28 Rainbow Card แล้วก็มี skin ครับของน้องเซเลน่าครับ นี่น่ารักมากเลย เนี่ยครับ 68 Rainbow Card นะครับทีนี้เดี๋ยวมาพูดถึงตัวละครคร่าวๆกันบ้างนะครับ ก็ตัวละครนะฮะจะมีทั้งหมด 2 ตัวนะ ตัวละครตัวใหม่นะครับ จะมีน้องเซเลน่านะครับ น้องเซเลน่าก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ Transcendence นะครับผม นี่ครับ memory ก็จะใช้ ที่ผมบอกอะนะครับ ลูคาเซียเนี่ยทั้งหมด 6 อันเลยนะครับ ตอนนี้ผมยังทำมาไม่ครบนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิววิธีการเล่นเพิ่มเติมอีกทีละกันนะครับ น้องเซน่าก็เป็นทีม Transcendence นะครับ ก็เล่นทีม Transcendence ไปก่อนนะครับ วันชิเนี่ย ตัว memory ของเขานะครับ ก็จะเป็นตามนี้เลยนะฮะ เนี่ยครับจะมีทั้งหมด 3 แบบด้วยกันนะครับ แบบบนเนี่ยจะเป็น Damage Set นะครับ แบบตรงกลางเนี่ยจะเป็น QTE Support นะ แล้วแบบอันล่างสุดก็จะเป็น Buff Support นะครับ ก็ถ้าเอาแบบ safe safe ก็เล่นแบบกลางไปก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าแบบตรงกลางเนี่ยส่วนใหญ่เราจะ build ให้กับพวก Leaf A Leaf B อยู่แล้วนะครับ ก็จะง่ายมากขึ้น นะ แล้วก็อนาคตเล่นกับโคม S ได้ด้วยนะครับ ก็แนะนำใครที่มีเซตอยู่แล้วก็เก็บไว้นะครับ ใครที่จะทำแยกก็หาไว้เพิ่มเติมได้เลยนะครับสำหรับวันชิ เอาละฮะทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับของอีเวนต์ของ Echo Aria นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำคลิปที่ รีวิวตัวละครเซเลน่ากับวันชิละกันนะครับ โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ วันนี้ลาไปก่อนนะจ้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย
この戦いが終わった後、世界がどうなっていくのか想像できません。でも、あなたが平和な穏やかな世界で浮かべる笑顔は想像できます。私はそのために戦っていますから。